สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายของวันที่ 26 ธันวาคม 2567 นะหุ้นไทยก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะมาชมกันเลยนะครับรอบบ่ายมีอะไรบ้างครับ รอบบ่ายนะหุ้นไทยนะ รอบบ่าย1กับ2กับ3นะครับ1 5 2 5นะครับ1 6 2 6 1 7 2 7 1 8 2 8 1 3 2 3นะครับ แล้วก็กันเบิ้ลไว้ด้วยนะ1 1 2 2 3 3นะครับมันชอบมาเบิ้ลนะหุ้นไทยเนี่ยนะครับ เน้นที่6 7 8นะตอนนี้นะครับ เราขอเน้นที่ แผ่นแผ่นแผ่นนะครับ แผ่นแผ่นแผ่น ตึงตึงตึงแผ่นแผ่นแผ่น ครับตามนี้นะครับ อันนี้ชุดเจาะอันนี้ชุดวินอันนี้ลูดกับวิ่งนะครับ ลูดกับวิ่งชอบตัวไหนอ่ะชอบเหมือนอาจารย์ก็จัดไปหนึ่งนะครับ อาจารย์ชอบตัวไหนมันจะไม่มาตัวนั้นแหละ อาจารย์ชอบหนึ่งมันจะมาสองอะไร นี่นะครับ อ่ะจดเอานะครับเรียบร้อยละหุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่าย แคปไว้ละ นะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับโอเคตามนี้แหละขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับวันนี้ก็มีตามนี้นะครับ สวัสดีครับ